โย่ฮัลโหลทุกคน โอเคครับ วันนี้ก็มากลับอยู่อีกครั้งสำหรับเกม PillarChase สองนะในตอนนี้นะครับ ก็ <coughs> วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง skin skin หนึ่งของ Springtrap ครับ ก็คือ skin นี้นะครับ อ่า โอเคเรา นี่ skin Dog Watcher นะครับ ไม่ใช่ skin Twilight นี่ skin Twilight นะครับ นี่ skin เนี้ยคุณสามารถปลดล็อกได้ฟรีนะ คุณไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ถึง สามพัน กว่าบาทเพื่อไปซื้อนะ คุณสามารถปลดล็อกได้ฟรีนะครับจากการเล่นแบบแบบนึงนะ เพราะว่าเขา collab กันนะสำหรับ PillarChase สองกับแบบนั้นนะครับโดยที่ skin นี้นะจะมีการเปลี่ยนเสียงเพลง เปลี่ยนท่าทาง เปลี่ยนเอฟเฟกต์ คือเป็น skin ที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแทบทุกอย่างเลยนะครับ ก็เป็น skin ที่ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะ ก็อย่างว่านะมันเป็น skin ระดับสีแดงอะ Ancient มันก็ต้องคุ้มอยู่แล้ว ส่วนวิธีการได้เนี่ยจะเป็นไงเดี๋ยวก็ผมก็จะพาไปดูนะครับ โอเค let's go พูดในส่วนของวิธีการได้นะก็คือคุณต้องพิมพ์ไปก่อนนะครับว่า Dog Watcher นะครับ นี่ เกม Dog Watcher นี่ ครับ แล้วก็ Dog Watcher สามนะครับ ภาคสามนะ คุณต้องได้จากการปลดล็อกแบตที่มีชื่อว่า แบตนี้นะครับ นี่ Teacher นะครับ ก็คือแบตเนี้ย สำหรับแบตเนี้ยคุณจะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อคุณแค่เข้าไปเล่นนะครับ เข้าไปเล่นเกมนะในคืนใดคืนหนึ่งก็ได้ของเกมเกมนี้นะ คุณก็ปลดล็อกได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาลองไปดูแล้วกันนะ เป็นไง นี่คือหน้าตาตัวเกม กดเข้าไปเล่นดูดิ นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเล่น แล้วก็จะโหลด โอเค ตอนนี้เราเข้ามาใน map นะครับ ก็ กดเล่น you know what to do stay safe ชาวแดง เป็นเกมที่เอาตามตรงเกมนี้ก็ดูคุณภาพนะ เป็นเกมแนว Five Nights นะครับ บอกครับดูเป็นเกมคุณภาพเกมหนึ่งเลยนะครับ มีสามภาคนะ แต่ว่าตอนนี้เราเล่นภาคหนึ่งกันก่อน เอ้ย ภาคสามนะ เพราะว่าเป็นภาคที่ เขาจะปลดล็อกอันนี้ได้นะครับ มันให้เราไปตรงนั้นเหรอวะ อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะตามตรงเลย แต่คือเกมก็มันก็แค่ให้เราเข้ามาเล่นนะครับ อ่า แป๊บนึงนะ ขอหาทางไปก่อนนะ อ๋อทางนี้ ไปเลย Don't open item stay safe เห็นไหม คุณแค่ทำเล่นภารกิจแค่นี้นะ คุณก็จะได้แล้วแบตเห็นไหมตรงนั้น นั่นแหละนะครับ แค่นี้เลยนะครับ ได้แบตไปแล้ว โอเคนะครับ แล้วต่อไปก็จะเล่นต่อก็ได้หรือจะไม่เล่นต่อก็ได้นะ แต่ ผมขอเก็บไว้เล่นทีหลังแล้วกันนะ เออ ตอนนี้อยากเล่น PillarChase ก่อนนะครับ โอเค โอเคครับ ในเมื่อเมื่อกี้เราได้แบตจากด่านที่แล้วมาแล้วนะครับ ก็คือ map ที่แล้วอ่ะ แล้วก็มากลับเข้ามาใน PillarChase สองนะ อ่าฮะ นี่ แล้วก็กดตรง monster เลยนะครับ Springtrap skin นี่เห็นไหมบล็อกแล้ว Twilight Select ได้เลย confirm เป็นไง ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับสำหรับ อ่า อันนี้นะสำหรับในส่วนของการปลดล็อก skin Twilight นะครับ เป็น skin ใหม่ของ Springtrap นะ เป็น skin collab ของเกมระหว่าง Dog Watcher กับ PillarChase สองนะ อันเนี้ย เออ ครับ ก็มีแค่นี้เลยนะครับ ต่อไปก็คงเป็นคลิป gameplay แล้วก็ showcase skin นะว่ามันจะดูดีขนาดไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่า ได้เป็นว่ารอบนี้ โอ้จะไม่มีแบบดีๆเลยวะ แบบอะไรดีวะ ไม่อยากเจอแบบสองชั้นต้องมาให้ซีละ มาแล้ว อืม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 อ่ะอ่ะอ่ะ กูมาแล้ว Twilight ชีดเก้ อย่างเท่ skin มีท่าด้วยนะ Twilight ท่าไง โชว์ง่ามด่าให้เธอดูอย่างทำทำไมวะ มาแล้วน้อง ข้างหน้ามันจะมีคนนะ ใช่ปะ เอาขวานกูแดกก็เรียบร้อยมึงเจอขวานกูไอ้สัตว์ อืม จะหนีไปไหนก็ไป โอ้แม่งสไลด์เหี้ย มึงสไลด์เหรอไอ้สัตว์จะไม่โดน ไม่เดี๋ยวมึงตายซะเอริคาร์แมน เรียบร้อยตาย แม่งมีเสียงหัวเราะด้วยไอ้สัตว์ skin แม่งอย่างเท่เหี้ยขึ้นชั้นสองแล้ว อ๋อ อ๋อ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 สวัสดีเบคอนเบคอน what the fuck ไปโดนเหรอวะ สวัสดีเบคอน มึงมองมึงมองไอ้สัตว์มึงเอาขวานกูไปแดกแล้วกันเต็มหน้ามึงไอ้เหี้ยมานี่นั่นไข่วะน่ะโบลี่นี่หว่าเชี่ยโบลี่จากดราก้อนบอล มานี่นี่ไปโดน กูก็ไม่ได้เล่นนานไอ้เหี้ยค่อนข้างจะโง่โง่งังๆหน่อยไอ้เหี้ย ไม่ละมึงไอ้สัตว์ ไม่ละมึง โบลี่มึง โบลี่เรียบร้อยโบลี่ <laughs> เมื่อกี้วิ่งไป เมื่อกี้ใครวิ่งไปตารางหรอกลับมานี่น้องสาว ไปละ ทางนี้ ขวาน sniper the fuck มึงติดอันนี้นะ กูต่อยแม่งสดๆเลยก็ได้ กลับมานี่เพื่อน อืม ไม่ใช่เสียงแม่งเป็นเสียง เสียงแม่งเป็นเสียงกรนไอ้สัตว์ขวาน sniper เต็มหน้า แม่งคอหมุนเลยเฮีย ไหนวะ คนหนึ่ง ไปทำอะไรตรงนั้นนะแม่สาวเอ้ย น้องสาวเอ้ย รอเปิดประตู บึกเปิดมา what the f- ขวานติดไอ้เหี้ย ขวานพี่ติดน้องสาวอย่าเพิ่งหนีพี่เอ้าปิดประตูขังตัวเอง ทำอะไร เอ้าเหี้ยทำไมไม่จับเมื่อกี้ โอ้นี่ อีหาม กูเกิดไปเรื่องให้คิดบล็อกมันแปลกๆวะขวาน sniper เรียบร้อยอันนี้ไม่ sniper แล้วอันนี้เขาเรียกลูกซองสัตว์เต็มหน้าเลยเหี้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ มึงจะนอนอีกนานนะเพื่อน โอ้แม่งเห็นกูเหรอวะ เอาเห็นไหมไอ้มึงเห็น กลับมาเลยเพื่อน ขวาน sniper ไม่โดนไอสัตว์แม่งวิ่งเอียงหลบกูก่อน อะไรกันละ แล้วแล้วคือไอคนนั้นแม่งก็ยังกลนอยู่นะเมื่อกี้มันมีคนวิ่งมาทางเนี้ย คนหนึ่งปะ คิดอยู่ไหนวะเราวะเนี่ยเวรละ skill หาเซอร์กูอะไรอันนี้คือผมไม่ได้เล่นนานนะทุกคนผมก็ถ้าผมเล่นดูโง่อะไรก็ต้องขอโทษนะคือกูไม่เล่นเป็นเดือนแล้ว PillarChase สองน่ะ โอ้ยอยู่นั่นหมดเลย มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะฮะ อาโคแซม what the fuck หายไปแล้วเอ้าไอ้เหี้ยหายช่างแม่งไล่คนนี้ก็ได้มันมีคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น ไปแล้วกูคิดผมรู้สึกไม่ถนัดเลยวะเหี้ยเล่น Forsaken นานๆเกินกลับมาเล่น PillarChase สองรู้สึกไม่ถนัดเลย แม่งหายไปแล้ววะ ไอ้เหี้ยแล้วคือมัน มึงก็ยังจะกวนอีกเนาะ แค่นี้กูหลงแล้วไอ้เหี้ยดูสิ มาแล้วแม่สาว โหวิ่งไล่เลยจังหวะนี้เอามึงปิดประตูขังเพื่อนไอ้สัตว์ทำตัวเหี้ยนะพวกมึงเนี่ย ทำตัวเหี้ยนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวไปไหน พาขวานไป what the fuck ขวาน ฮัลโหล มึงอะไรเนี่ยเฮ้ยขวานติด how กลับมาเนี่ยคุณผู้หญิง มึงจะกลับมาหรือกลับมาทั้งน้ำตา กูวิ่งไล่โง่แล้วจังหวะนี้ อืมไอสัตว์ เอ้าไอ้เหี้ย ไม่เป็น skill จับวะ โอ้ไม่จะหมดเวลาแล้ว แล้วกูยังคงเดินไล่อยู่ ฮัลโหลเฮ้ยคือผมไม่ได้เล่น PillarChase สองนานมากอะเหี้ยผมลืมทุกอย่างแล้วแหละเหี้ย โอ้ยเหี้ยเฮ้ย ไม่ทันวะ คิดว่าขวาน sniper ได้ปะ ขวาน sniper แม่งตายด้วย มันตายผู้หญิงคนนั้นตายโดนขวานเจาะหน้าไม่ตายมันตายวิท้ายเลยคนนั้นอ่ะ ไอสัตว์แม่งมาแม่งมาโดนตอนท้ายโอ้ไอ้เหี้ยคือผมไม่ได้เล่นนานมากอ่ะผมโคตรไม่ชินเลยเว้ยเออ โอ้ Double Trouble ว่ะต่อไป โอเค จี จี ไม่ชินเลยไม่ชินผมไม่ชินขอโทษด้วยนะถ้าผมเล่นกระจอกไปนะ
คงจะเล่นใช่ไหม
อ่ามา โอ้โหไม่มีด่าน Five Nights ว่ะอยากเล่นด่าน Five Nights อ่ะ บอลสกูเฮาก็ได้ แย่ว่ะไม่มีด่าน Five Nights ให้ เอ๊ะเดี๋ยว ไม่ what the ฮะ ฮะเดี๋ยวนะ ฮะ what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what ฮะ กู กูเลือก Baldi's Schoolhouse ทำไมกูได้ด่านนี้แล้วนี่เหี้ยเนี่ย เอาขวางไปแดก ปักเข้าหน้า ไอ้เหี้ยจะออกก็ออกโง่อย่างเงี้ยเนาะ ช่างแม่งแล้วไปละเดี๋ยวนะ กูเรียกด่าน Baldi's Schoolhouse นี้ ยังไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยโดนมันโดเรเลโก้หรือเปล่า ไอ้เหี้ยมึงเหี้ยต่อยเข้าหน้า what the fuck มานี่กลับมานี่ดิเหี้ย อะไรวะเนี่ยโดเรเลโก้แม่งกระตุกจังวะเอาขวานไปแดกกระเบน เอ่อฮัลโหลโดเรเลโก้ มึงอะไรของมึงวะความรู้สึกช้าเพื่อนแล้วคือเดี๋ยวอะไรก่อนคือกู ขวา sniper เต็มหลังไอ้เหี้ยโอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะจู่ๆที่ก็ลงไปนอนโอ้ ช่วยฉันด้วยตายซะมึงไอ้เหี้ยอ้าวไม่นะมึงมึงไปลาต่อไปเพื่อน ไม่รอดหรอกสัตว์ มึงไม่รอดหรอกไอ้เวรมึงกลับมาเลย กลับมานี่กลับมานี่ไอ้เหี้ย เจอกูขวานเฉาะหน้า สับแม่งเรียบร้อย โอเคช่างมันไม่เป็นไรถึงจะไปด่านนี่ก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ โอ้แต่เสียดายว่าไม่ไม่มีด่านไฟในเยอะ ถ้าไม่ด่านไฟในคงจำมันกว่านี้ มีคนทางนี้ปะ มันอยู่นู่นหมดเลยเหี้ยหาคนนั้นก่อน คือด่านแม่งอย่างกว้างอะด่านเนี้ยกูจำตรงผมพูดตามตรงเลยไม่ชอบด่านนี้มากผมไม่ชอบด่านนี้เลยเว้ยด่านแม่งกว้างไป ดัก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  ไปละท่าวิ่งท่าวิ่งแม่งดูโง่มากเลย skin ฉัน skin นี้แต่แม่งก็ดูเท่อะไรเลยกัน ปาไปไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์ไม่เป็นไร มาเพื่อน มาแล้วเพื่อนไม่โดดจับเมื่อกี้ใครวะ เฮ้ย อ๋ออะไรวะเมื่อกี้เหมือนเห็นคนช่างมัน <laughs> ก็อย่างที่บอกไปถ้าผมเล่นโง่ขออภัยด้วยผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วไอ้เหี้ย นั่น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 สวัสดีเพื่อน ทำอะไรเหรอ ทำอะไรเพื่อนกลับมาดิ ขวาน sniper ไม่ได้วะระหว่างที่เรานี่อยู่ไม่สามารถใช้ขวานได้นี่มึงมาล่องหนเหรอ มันอยู่ไหนวะมันเสียงหายใจอยู่เนี่ยนี่เหรอมึงไอ้เหี้ย สับแม่งเลยไอ้สัตว์ล่องหนแล้วมึงฮะ ตายซะ แล้วก็ แม่งอย่างชอบเลยดูเลงโก้แม่งจู่ๆตายแบบไม่รู้ตัว โอเค นู่นเต็มเลยวะ เราคงต้องเข้าประตูนี้ โอเคโอเค ขวา sniper อือหือเต็มหน้าเมื่อกี้แม่งมีร่างปลอมผมด้วย กลับมานี่ไอ้หนุ่ม มึงกลับมานี่ไอ้หนุ่ม มันใช้เหมือนมันจะใช้ skill ด้วยนะ skill อะไรวะ skill เหรอมึงฮะ skill เหรอโอ้ skill ถึกด้วยมึงถึกเหรอไอ้สัตว์ขวานเต็มหลังเรียบร้อยมึง ไม่ถึกแล้วไอ้สัตว์ เนี่ยเพลงไล่ล่าใหม่เฮียเพลงไล่ล่าใหม่มัน เพลงโคตรเพราะอ่ะ อ้าว เอา เอาแม่งระเบิดตัวตาย เอา เอาแม่งระเบิดตัวตาย อะไรของมันวะ โอเค นี่จีจีอ๋อโอเค โอเคผมขอพูดตามตรงเลยไหมผมว่ากลับมาเล่น PillarChase สองในรอบหลายรอบหลายเดือนเนี่ยพูดว่าเดือนเลยนะเพราะผมไม่ได้เล่นนานมากเลยมันก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะพูดตรงๆเลยเออก็ยังสนุกเหมือนเดิมแค่เราอาจต้องปรับตัวหลายๆ คือคุณคงต้องปรับตัวหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของความสามารถสื่อ กับพวก ยู ไอ ที่อาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ผมว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมสำหรับผมนะผมค่อนข้างเข้าใจง่ายดีบวกกับการที่ว่าเซอร์มันมีความสามารถใหม่เนี่ยโอเคผมว่าอันนี้มันสร้างสรรค์แล้วก็ดูสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับว่าคอนเทนต์เยอะเลยอะเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ปะ โอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับ ก็นั่นแหละครับคือ skin Springtrap Twilight นะครับ ก็ลองไปทำกันได้นะครับทำแป๊บๆก็ได้แล้วนะครับ ก็มาเล่นกันครับ skin ดีนะ โอเค bye